ชาวจังหวัดมุกดาหารร่วมใจต้านภัยแล้งกิจกรรมเปิดโครงการสูบน้ำแรงดันสูงระยะไกลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9:30 น.นายชาคริต ชุมจันทร์ นายอำเภอดอนตาลร่วมกิจกรรมเปิดโครงการสูบน้ำแรงดันสูงระยะไกลเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในปี 2568 ตามที่ได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชนในพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ที่ 4 ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับเกียรติจากนายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดระบบสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำห้วยทรายตอนบนซึ่งเป็นแหล่งต้นทุนน้ำส่งน้ำไปยังสระน้ำขององค์การบริหารส่วนตำบลป่าไร่ขนาด 20 ไร่ มีความจุ 64,680 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งสามารถช่วยเหลือประชาชนได้กว่า 400 ครอบครัว หรือประมาณ 1,500 คน และยังช่วยให้พื้นที่เกษตรกรรมหลายพื้นที่ไร่มีน้ำใช้เพาะปลูก เพื่อเดินหน้าแก้ไขปัญหาภัยแล้งด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ซึ่งในการดำเนินงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 7 นำรถน้ำสมรรถนะสูงที่สามารถสูบน้ำได้ในระยะไกล ร่วมกับหน่วยงานบูรณาการได้แก่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 24 หรือนพค 24 กอรวน และองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไร่ทำการขุดลอกคลองอ่างเก็บน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำและจากการประเมินเบื้องต้นหากดำเนินการสูบน้ำต่อเนื่อง 7-8 วันน้ำบริเวณในอ่างจะเต็มความจุที่ 150,000 ลูกบาศก์เมตรซึ่งเพียงพอสำหรับการอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรของประชาชนในพื้นที่
มันมีอ่างอยู่เนี่ยคนนี้เลยนะเนี่ยคนนี้จำได้ไหมจำได้ไหม
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารได้กล่าวว่า
สวัสดีพี่น้อง
ถ้าหากโมเดลนี้ประสบความสำเร็จเราจะขยายแนวทางนี้ไปยังพื้นที่อื่นๆ
ตำบลป่าไร่เนาะครับ มา ขุดอ่างเก็บน้ำข้างหลังนี่ให้
ที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนโดยจะสำรวจจุดที่มีแหล่งน้ำต้นทุนและแหล่งน้ำกักเก็บ
ตะเกาเนี่ยมันตื้นเนาะ เมตรกว่าๆตอนนี้ขุดให้3 เมตรครึ่ง จากกักเก็บน้ำได้
เพื่อนำน้ำจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งกระจายแหล่งน้ำให้ทั่วถึงช่วยพี่น้องเกษตรกรให้สามารถทำการเกษตรได้แม้ในช่วงฤดูแล้ง
45,000 ตอนนี้ได้ 150,000 ขึ้นมาอีกตั้งว่าเป็น แสนวิว ถือว่า
ประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลได้แสดงความขอบคุณและแสดงความดีใจที่ในปีนี้จะมีน้ำสำหรับทำการเกษตรและการอุปโภคบริโภคซึ่งถือเป็นความหวังใหม่ในการรับมือกับภัยแล้งลดผลกระทบต่อวิถีชีวิตและอาชีพของคนในพื้นที่
หน้าฝนปีนี้ขันฝนดี มาทั่วถึงก็จะได้ใช้ประโยชน์ตลอดทั้งปีเพราะเขาคือคำนวณแล้วว่าปริมาณ น้ำขนาดนี้ ใช้ได้ตลอดทั้งปี บ่ลำบาก สบายขึ้น นะครับ ครับแต่ว่าคันมีอหย่าง ฝากท่านนายกไว้ประสานผมมาอีกเทื่อนึง
ณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยทรายตอนบนตำบลบ้านไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร
เรื่องถนน ปี ที่แล้วเขามาอยู่แต่ว่างบผมกับบ่พอคือกัน
นำเสนอข่าวโดยไทยสยามนิวข่าวออนไลน์ภูมิภาคสนธยาศรีดีลำดับภาพรายงานสวัสดีครับ
คุยกับท่านนายกอยู่ นะครับค่อยๆเบิ่งกัน อันนี้เป็นตำบลร่องเดี๋ยวสิมา สองวัน ครับนี่อย่างกับบอกมา เนี่ย ผมมือผมอยู่กับคอย กัน
ทำได้หลายอย่างค่ะ เป็นประโยชน์หลายอย่างมากเลยค่ะทำได้ค่ะ ทำสวนทำอะไรได้หลายอย่าง
มีหลายๆชีวิตเลยนะ แม่ทำสวนใช่ไหม